นี่กินได้เลยด้วยนี่
กูบอกเลยว่าอย่าตาย เกิดเป็นหมูมันต้องตาย มึงตายให้ยังไงคนกินมึงบ่อายคน
เขามันบอกได้ยังไงเจ้าก็ตายเดี๋ยว
ฮะ มึงเบิ่งหนังมึงน่ะ เปื่อยมันดิ
ไปซื้อแต่ทานหำ
มันจะแสบบ่ มันแม่งนัวดีวะ
กินก้อยบ่ล่ะ
นี่คือผู้รับรองการรับประทานหมูหัน
แต่มันต้องมีทานเลย บ่แม่นทานเหรอ
มันต้องเป็นอาหารให้มนุษย์
เอานี่เอาเงินไว้
มันเป็นวงจรชีวิต
ผมว่าซ่อมเนี่ยมันไม่แข็งแรงพอที่จะกินหมูหัน
ทิ้งไป
เราต้องใช้
เอาไม่เยทิ้ง
สปาร์ต้าหั่นครับ ดูดิดูดิยิงฟัน ฟันมีสองซี่ห่างด้วยมึงไปจัดฟันไหม
ไหนฟังมันเป็นไงยิงมันเลยไหม
มึงจัดฟันไหมปวกนี่ผมบอกอย่าตายอย่าตาย ดูดิดูดิ
เว้ากับหมูแล้วนะเขาบัดเนี่ย
ทางใต้ไหมยัง
แค่หลังมา
โอ้ยมันจะแสบวะ
เบอร์เกิน ไปเด้าไอ้ยังไงเด้ากวางเล่นบักเอ็ม เอ้
เอาทานอะไรอีก
อันนั้นเราเจ้าหยอยังเงี้ย
รับรองว่า
เดี๋ยวเลย
หมูตัวนี้สิหมดภายใน30 นาที
ว่าไม่เป็นไรครับว่าทุก
ถ้าผู้ใดมีมีดนะมันสิหมดไปแห้ง
อันนี้อย่างเดียว
ถ้าไม่มีมีดก็เอามือดึงเอามันก็หอนอยู่ไหนมันกินไม่ได้ดอกนั่นดอกอ้วน
เอามาก้อย
อ้วน มึงลองชกกินเบิ่งชกกินเบิ่ง
ไปกินแล้วพี่
หอนบ่
มันก็ห้อนมือแล้วเนาะ
ก็บอกแล้วว่ามันหมด
มันหอดตรงไหนเนี่ยมันหอดตรงไหนเนี่ย
ห้อนแม่จุ่ม
อย่าไอ้คุณพ่อกำลังลองกินก่อน รสชาติ
เยี่ยม
พอแล้ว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 
เป็นไงรสชาติเป็นไง
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บมักซอยมาแซ่บเลยเนี่ย
ศาสนาเกิดเป็นคนเด้อเศรษฐกิจมึงเอง อย่าเกิดเป็นหมูบอกแล้วเกิดเป็นหมูมันไม่ได้กินเจ้าของ
เอา
ดูดูดู
กลางลูกพ่อ
before after
จิ้มแค่นี้กับพ่อก็รู้ว่ารสชาติมันโอเค
สีไหนเนี่ยสีไหนเนี่ย
ฮะ
สีไหน
นี่เขาเก็บกุ้งมา
ที่จะเก็บ ขอบคุณครับพ่อละ
ยาวฉีด